คนไทยเรามักเชื่อกันว่าเด็กทุกคนเมื่อเกิดมาจะมีแม่ซื้อหรือเทวดาที่คอยคุ้มครองเด็กแรกเกิด จนถึงอายุประมาณ 12 ขวบค่ะ ทราบไหมคะว่านอกจากคนแล้วสัตว์ขนาดใหญ่อย่างช้างก็ยังมีแม่รับคอยเอาใจใส่ดูแลลูกช้างที่เพิ่งเกิดใหม่ด้วยนะคะ แม่รับคือใครมีความสำคัญอย่างไรเราไปหาคำตอบกันค่ะ แม่รับคือช้างพังที่คอยช่วยเหลือแม่ช้างในเวลาตกลูกในธรรมชาติที่ช้างอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะหรือผู้เลี้ยงช้างมีช้างหลายเชือกแม่ช้างที่ท้องแก่ใกล้ออกลูกจะหาเพื่อนช้างพังที่สนิทไว้คอยช่วยเหลือเวลาตกลูกค่ะ ลูกช้างที่ออกมาจะมีถุงเป็นเยื่อบางๆหุ้มอยู่แม่รับจะเข้าไปช่วยฉีกถุงหุ้มออกจากตัวลูกช้างและคอยดูแลลูกช้างจนกว่าลูกช้างลุกขึ้นเดินเองได้ค่ะ แม่รับจะคอยประคับประคองลูกช้างให้เดินไปหาแม่ช้างเพื่อให้ลูกช้างได้กินนมแม่ซึ่งแม่ช้างบางตัวนั้นยังไม่มีสัญชาตญาณการรักลูกค่ะเพราะยังเจ็บปวดกับการออกลูกอยู่ก็อาจจะทำร้ายลูกช้างจนตายได้ แม่รับจะคอยกันลูกช้างไม่ให้เข้าใกล้แม่จนกว่าจะเห็นว่าปลอดภัยจึงให้ลูกช้างเข้าไปกินนมแม่ได้นั่นเองค่ะ ก็หวังไว้ว่าอีกไม่ช้าเราจะได้เห็นแม่รับที่เข้าเกณฑ์และเข้ากับตุลาน้อยได้และพาตุลาน้อยไปหัดกินหญ้าหากินได้เองดังเช่นลูกช้างทั่วไปและสามารถใช้ชีวิตได้ตามวิถีช้างป่าตัวหนึ่งค่ะ
มาเลยจะให้พานั่งรถหมอหรือไงเร็ว
ตุลามาช่วยเข็นรถหน่อยสิเนี่ยรถแบตหมดเนี่ย
ๆมาเร็ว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 
ตุลาช่วยเข็นรถคันนี้หน่อยรถแบตหมด ได้ไหมเออดันเร็วดัน มึงดันเร็ว มึงดันเป็นเปล่า ไหนมาช่วยดันดิ เร็ว นี่ดันทางนี้ ดันรถตรงนี้ เร็วช่วยดันเป็นเปล่า เออช่วยดันหน่อยเอาเร็วเอาอึบเร็ว เอาหัวดัน เร็วเอาอึบ เร็วเร็วเอาอึบ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เอาเร็วอึบเร็วไหนช่วยดันดิ เอาดันเร็วอึบอึบ เร็วเอาอึบเอาอึบ ออกแรงสิเอาเร็วอึบเร็วเผื่อจะเขียนติดเอาเร็วอึบอึบ เร็วเดี๋ยวไม่มีรถมาเลี้ยงหนูนะเร็วไปหารถไปซ่อมก่อนเร็ว ไม่ช่วยเลย ปล่อยไว้แบบนี้แหละ เลย ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะ เฮ้ยน้องมีสนามหญ้านี้นะใกล้ๆ
ทำไมวันนี้เอื่อยจังอะ ฮะทำไมวันนี้เอื่อยจังเพิ่งตื่นเองนะทำไมเอื่อยจังเนี่ย
เออวันนี้ก็ตื่นสายนะทำไมถึง ต้องวิ่งบ้างแล้วมั้ง
ดูวิ่ง slow motion
ไปสิพี่ปอยพาน้องวิ่งเอา
เร็ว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  คุณไปตู้เหนื่อยแล้ว
เออ
นี่อุตส่าห์วิ่งรอแล้วเนี่ย โอ้โอ้
วิ่งห่างชี้เลย
นู่นเป้าหมาย
เก่งจังเลย
ไม่ใช่
ขอขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักจากกลุ่ม Save คน Save ช้าง ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากร่วมสนับสนุนการทำงานของกลุ่ม Save คน Save ช้าง สามารถร่วมบริจาคได้ที่หมายเลขบัญชีที่ระบุไว้ใต้คลิป หลังจากโอนแล้วให้กดลิงก์ใต้คลิป เข้าไปแจ้งพี่จันพี่ปลาที่กลุ่มได้เลยค่ะ